นี่ฝ่าบางๆนะครับหัวด้านขวาหางด้านซ้ายเบาเบา
เบาเบา
เบาเบา
เออ
สามร้อย สิบ ผ่านไป
อ้าว
ยังสูงนะครับ ยังสูง นี่นั่นก้อนเหลือง เท ธงแดงลงธงเขียวโบกสะบัดขอที่เพื่อนจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไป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  ไปไปครับครับ ไปครับครับ ไปครับครับ นครหนองหนัก เบิ้งข้อวันนี้เบิ้งข้อ ผู้บ่าวผู้บ่าว
ผู้บ่าวผู้บ่าว
ผู้บ่าวเนี่ยอะไรเนาะ
นครหนองหนัก
เบิ้งระบบข้อ โยกเปรียบ
โอ้พ่อ
ติดเรียบร้อย ขาบนมเจเด
อย่างเป็นบ่าวกับภาพเลยนะ
ขาบเลยนะ
ก็ธรรมดาเพราะว่านครหนองหนักคู่หมอนอนเท่านี้
บักขาบคือเรียบพ่อ เบา นิ่ง สูง มากไปสักไหนโปรดติดตาม
สูง
ว่างแล้วอย่าดันไหนห้ามดัน คาบแล้วก็ห้ามดัน ห้ามดันไหน อ่ะบ่ดันหรอก เศร้าดันแล้ว
ผู้ใหญ่ยศจะได้จะเบิ่งคุ้มผู้บ่าวคุ้มหัวนอนบ่อยู่คือให้คาบแต่วัยรุ่น คาบแต่เป็นบ่าวแต่
องศาดีเลยนะครับบังนี่ครับตำแหน่งว่างหางสูงนะครับ
อ้าวของเพิ่นละนะครับคุ้มผู้บ่าวคุ้มหัวนอนนครหนองหนัก เอ เก้าเก้านะครับ
ดูดนมแปะบ้านเลย เบา
เบาแห้งบ่
เบารุนแรง
นี่พานข่อย
สามหลังไม่ได้นี่
บอก
คู่สามร้อยแล้วคู่สองร้อยกับสามนี่
นี่ตัวนี้ในลายอยู่หรอองศาสูง
เกินสามร้อยครับพี่บ่คิดว่า
เกิน
โอ้สุดยอดเลย เห็นเลยฟองเป็นเบาเลยดิ
บอกว่าตรงนี้นะครับบอกกับพี่น้องว่า ลงเบอร์ไกล เสียบด้านซ้ายของกรุงควัน เบาเบา
หัวด้านขวาหางด้านซ้ายนะครับเคลื่อนลงมาเบา
มันตรงซื่อๆหรอ
ไอ้
องศามันตรง
ตัน ลงติ๊กต็อก เห็นไหม ผมติดตามมาอยู่
อ่าเดี๋ยวลงให้เบิ่ง
ครับ
ไปถล่มแชร์ให้ได้เลยนะ
ผมแซ่
ร้อย
ผมแซ่ตัวได้
หกสิบผ่านไป
ร้อยหกสิบผ่านไป นี่ครับบั้งไฟยังเคลื่อนตัวเบาๆนะครับ
เบิ่ง อีกหกร้อยหกสิบ
น้ำหนักนะครับลีลาการวางหางถือว่าดีนะครับ
เบิ่งอีกร้อยหก อย่าเฝ้าดีใจสามร้อยห้าวิ อย่าเฝ้าดีใจ
เบ้าทอ
ดูไปก่อน
เบาเบา
เบ้ากว่าสามร้อยห้าวีบ่
เบากว่านะครับ
เบ้ากว่าสามร้อยห้าวีเบิ่งที่ล่ะ
บ่น่าเฮ็ดกันเลยพี่น้องกัน
โอ้ยถ้าแซงสามร้อยห้าวินี่สงสัยจะได้กินบักเงาะ
เบาดีซะเหลือเกินนะครับ
ในหัวในหัวใจตกใจสอดอยู่ในหัวใจตึกตึกอยู่น้อง
นะครับ ลีลาการวางหางนะครับบั้งไฟลูกนะครับ
เอารุ่นไปนะครับ
ขนาดหน้าสามนะครับ
รุ่นไปยังบอสรุป เนี่ย
ทีมงานไหนก่อนครับทีมงานไหนก่อน
หลุดออกจากกลุ่มคนบางๆ
ไว้
เคลื่อนเบาๆลงเบาๆ
โอ้ย โอ้แบบเบ้า
สองร้อยยี่สิบผ่านไป หนาว ใช่บ่ยืดแต่ขอน้ำซอย
เออ
เข้าไปห้องอาบน้ำพอได้ดอกหกลัง
ต้องหวานต้องหวานต้องหวาน
มีล่ำครับบังนี่มีล่ำครับ
โอ้เบา อาเบาของเพิ่นนะครับ
เลขสามร้อยห้านะมองข้ามไปเลย
ผู้เบาคุมหัวนอนเห็นละบอเห็นบักไฟจะของละไป
ทีมงานไหนครับ ทีมงานคุ้มหัวนอน
เออยังบ่
สังกัดโชคบุรพาบวกโชคบุญศรีครับ
มาเบิ้งบานี่เดี๋ยวสิสี่เบิ้ง
สังกัดโชคบุญศรีครับ
โชคเมืองศรีนะครับ
โชคบุญศรีโชคบุญศรี
มาสามบังครับมานี่
อาปากขาวบางๆ
หลัง
แน่นอน
กุมควันเด้อ
ครับนี่ครับ
นั่น
หมองอัดครับหมองอัด
โชคบุรพานะครับ
ยังสูงนะครับ
บวกเสียไหมพระพันมาครับบวกโชคบุญศรีครับ
สามร้อยห้าวิเนี่ยเบิ้งนะครับ สองร้อยแปดสิบ
เอาสองร้อยแปดสิบผ่านไปนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเถอะอันจะให้สาวอันอเมริกา สุดยอดของความเบา เจสาวอเมริกาสัมภาษณ์ผู้บ่าวคุณหัวนอน
สุดยอด
ความเบา สามร้อยห้าสิบ นี่ฝ่าบางๆนะหัวด้านขวาหางด้านซ้ายเบาเบา
เบาเบา
เบาเบา
เออ
สามร้อย สิบผ่านไป
อ้าว
ยังสูงนะครับ ยังสูง อย่าประมาท
ทีมงานผู้บ่าวยังครับ
ด้านขวา
ผู้บ่าวคุมพอนอนนะครับ
อ่าเห็นละไป เอออาจารย์ฟังเอาเบิ่งเด้อ เมฆขาวๆอันนอนโอนคือหัวนอนนั่นละ
ผู้เบาผู้เบานี่ผู้เบาลูกติดตัวผู้เบาลูก
เห็นบ่ เออนั่นเห็นละไป
ผู้เบาลูกติด
เอาช่องกัน เดี๋ยวเอาช่องให้เพิ่นกัน นี่เขาช่องพอดี ตามลงมา ตึ้ง สามร้อย สี่สิบห้า
ไปแล้วครับสามร้อยสี่สิบห้านะครับ
ผู้เบาลูกติดตัว นี่ว่าแต่ผู้เบาในดอก ว่าแต่ผู้เบาในดอกตัวนี้ เอ เก้าเก้า นะครับขอบคุณนะครับทีมงานนะครับ ผู้เบา